ให้การดูแลนักกีฬานะครับของคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยระหว่างปี
ขอบคุณครับ ท่าน ในการผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน จึงสามารถจะกล่าวด้วยครับ ขอขอบคุณครับ
ในเหตุผลในหลักการที่ทำไมเราต้องเอาแกรนด์สปอร์ต เพราะว่าเรามี
แล้วก็สื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับ ในนามของ แกรนด์สปอร์ต ครับ ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติที่ได้รับ